เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนใต้กันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
สวัสดีค่ะ พบกับครู Jenny อย่างเช่นเคยนะคะ
เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าในเดือนนี้เป็นช่วงของฤดูอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ฤดูฝน
ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฝนกันค่ะเด็กๆ เมื่อพูดถึงฝนเด็กๆก็จะนึกถึงน้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้าของเราใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะ ครู Jenny จะพาเด็กๆทุกคนมาเรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือว่าวัฏจักรของน้ำกันค่ะ แต่ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครู Jenny ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันค่ะ ชื่อเพลงว่า หลบฝนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เพลง หลบฝน
ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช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 ย
ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันน้อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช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 ย
ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเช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 ย
เรียนรู้วัฏจักรของน้ำ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือว่าวัฏจักรของน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ในวันนี้ครู Jenny ขอมอบหมายงานให้เด็กๆร้องเพลงหลบฝนและทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ จากนั้นถ่ายคลิปวิดีโอและส่งมาให้ครู Jenny ทางไลน์เหมือนเดิมนะคะ ครู Jenny และคุณครูในห้องรอชมคลิปการร้องเพลงและทำท่าประกอบของเด็กๆอยู่นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ครู Jenny มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้เกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ของเรามาด้วยค่ะ Rain ฝน Air อากาศ Sun ดวงอาทิตย์ Water น้ำ Sky ท้องฟ้า เด็กๆ อย่าลืมฝึกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และก็ทบทวนการเรียนในแต่ละวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครู Jenny ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ